สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับงาน Before and After นะคะ ระหว่างงานออกแบบและงานทำจริง ที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว มาดูกันเลยจ้า พบกับห้องแรกเลยค่ะ เป็นห้องพระนะคะ ออกแบบให้ดูโมเดิร์นทันสมัย โดยใช้วัสดุเป็นกรุหินอ่อน บวกกับงานสแตนเลส ดูหรูและทันสมัยขึ้น อันนี้เป็นผลงานจริงแล้วนะคะ พอออกมางานจริงก็จะดูหรูหรา ดูสว่างตา detail ค่อนข้างละเอียดนะคะ ห้องต่อมาเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งยังเน้นความ luxury ใช้หินอ่อนและสแตนเลสเหมือนเดิม อันนี้เป็นผลงานจริงแล้ว งานค่อนข้างละเอียด มี detail ในการดีไซน์ ฟังก์ชันค่อนข้างแน่นนะคะ ต่อมาเป็นห้องแต่งตัวนะคะ เน้น luxury เหมือนเดิมค่ะ งานจะต้องออกมา smooth ให้ดูหรูหรา ผลงานจริงนะคะ การใช้กระจกสีสีขาวจะดูทำให้ห้องสว่างขึ้น แต่เราก็ไม่ทิ้งงานสแตนเลสสีทองนะคะ อย่างแอบหรูหรา ส่วนห้องน้ำนะคะ เราใช้วัสดุให้ดูหรูโดยใช้โมเสกเข้ามาตกแต่ง ผลงานจริงออกมาค่อนข้างพอใจค่ะ ดูหรูหรา สวย ดูโล่ง ไม่แน่นจนเกินไป กับ space ที่เต็มไปด้วยฟังก์ชัน มีชากุชิ มีทั้งส่วนแยกของ shower นะคะ และเป็นห้องน้ำอีกห้องนะคะ ห้องนี้พิเศษหน่อยจะมีส่วนของทางเดินเป็นส่วนของ terrace ได้ เพื่อที่จะได้รับแสงตรงนั้นมาในห้องนี้ด้วยนะคะ พอทำออกมาแล้วค่อนข้างสวยเลยค่ะ หรู เป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ ห้อง master ส่วนนี้เป็นห้องน้ำแขก ผลงานออกแบบก็จะค่อนข้างดูแข็งๆหน่อย แต่ผลงานจริงออกมาแล้วนะคะ smooth มากค่ะ เป็นอารมณ์ที่แบบ house จริงๆอ่ะ ห้องต่อมาเป็นห้องเก็บแบรนด์เนมนะคะ ห้องนี้เน้นความหรูหราสมกับราคาเลยค่ะ ผลงานจริงนะคะ หรูมาก เป็นห้องแต่งตัวอีกห้องนะคะที่ออกแบบให้เน้นสว่างตา พอผลงานจริงออกมาแล้วประทับใจมาก ไม่ใช่แค่สว่างนะคะ ดูโล่งไปเลยค่ะ แต่ยังคงมีความหรูในส่วนของวัสดุที่เราใช้ นั่นก็คือสแตนเลสนั่นเอง แต่เราจะใช้งานยังไงให้ดูหรู ช่างทำต้องเนียน รอยต่อของสแตนเลสเราต้องเก็บให้ได้ จุดนี้คือจุดขายของงานตกแต่งภายในนะคะ ต่อมาเป็นส่วนของพักคอยโถงชั้นสองนะคะ สเปซตรงนี้จะเน้นเรื่องงานไม้กับ lighting ที่เห็นเป็นห้องกระจกคือห้องพระนะคะ สเปซนี้เป็นโถงชั้นสอง เราจะเล่นงานพื้นและงานฝ้า ให้ไปด้วยกัน โดยใช้แสงเชื่อม ก็จะออกอารมณ์ smooth หน่อย และห้องนอน ห้องนี้เป็นห้อง master นะคะ อันนี้เป็นรูป ทรี ดี ในการออกแบบ มาชมผลงานจริงกันค่ะ ว้าว อันนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ ถ้าเปิดไฟตอนกลางคืนจะ smooth และดูอบอุ่นกว่านี้ ความหรูหราจะอยู่ที่วัสดุนะคะ เพิ่มมูลค่า เพิ่มความรู้สึกว่าเป็นเฮาส์จริงๆอะค่ะ และเป็นห้องนอนอีกห้องที่เน้นสไตล์ loft นะคะ แต่เราต้องดีไซน์ให้ smooth ไปกับบ้านด้วย โดยการใช้วัสดุของไม้และเหล็ก สีก็ยังเน้นความอบอุ่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ เน้นความเป็นเฮาส์เข้ามา ส่วนของห้องนอน ก็จะดูอบอุ่นอบอุ่นในสไตล์ของผู้ชายนะคะ เน้นสีเข้ม แต่เรายังให้ความสำคัญในส่วนของคำว่า House อยู่ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องนะคะ ก็เน้นโทนสว่าง ยังคงเพิ่มมูลค่าของงานดีไซน์ก็คือหินอ่อน ส่วนนี้เป็นส่วนรับแขกนะคะ ดูโล่งแต่ดูหรู โดยการใช้วัสดุ หินและไม้ ขอบคุณค่ะสำหรับการชมผลงานของเรานะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ